ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาทำคอนเทนต์คอมโบ skill ที่ถึกที่สุดนะครับและในวันนี้ผมมากับ
PPCG
เย้ผมมือเร็วทุกคนผมมือเตรียมฮิวเนาะเตรียมฮิวเตรียมฮิว
อ่ะ ยืนรอยืนรอเลย
ยืนวัดเลยยืนวัด
อืม
ยืนวัดอุ้ยเลือดเลยฮะ
อืม แม่คุณมายิงผมมายิงผม
ได้ไม่เป็นไรโอเคล่วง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 ฮิวก่อน
เอามาแล้ว
ฮิวไก่ก่อน
ฮะ
ขอบคุณนะ
แปลกๆเดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
ระวังตายนะคนฮิวทำไมคนฮิวมันจะตายก่อนวะอ้าวคนฮิวตาย
เออนั่นไงแม่งมันตรงไหนวะทำไมเด็ก Free Fire ต้องหลอยตูดเนี่ย
ใครไม่เคยพูดบ้างให้ถีบเลยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเต็มหน้าเลยทำไมไม่ตาย
เฮ้ย
ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาทำคอนเทนต์คอมโบ skill ที่ถึกที่สุดนะครับและในวันนี้ผมมากับ
PPCG
เย้ผมมือเร็วทุกคนผมมือวันนี้เรามากับ PPC จุงนะฮะอ่ะในวันนี้เราจะให้ PPC จุงนะฮะมาช่วยทำคอมโบถึกให้มันถึกที่สุดในชีวิตเท่าที่มันจะถึกได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่จริงหรือเปล่า ไปอย่าลืม
ผมก็จะมาเป็นหน่วยฮิวให้แม็กคุณนะครับวันนี้นะ
ใช่อย่าลืมนะซื้อปืนฮิวด้วยนะ
กำลังซื้อเนี่ยกำลังหาซื้อเนี่ยโห
ได้ไปซื้อเลยเจอคนบอกอย่าลาดนะไม่มีการลาดนะ
ไม่มียิงแน่นอนครับมีแต่ปืนฮิวนะตาเนี้ย
โอเค ได
ปืนฮิว้แม่งอยู่ไหนวะเนี่ย
อุ๊ มีคนซื้อดิ
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งไปหาคนดิไปหาคน
สวย
โอเคข้างหน้า
ในพีคพี่มัง
ได้โอเคล่วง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 
โอ้เก่งมากครับ
แล้วก็ skill ตัวละครที่ผมเอามาจะเป็นเคนตะนะสำหรับเปิดโล่นะฮะแล้วก็อันโตนิโอแล้วก็แอนดูตื่นแล้วก็จัสตินบีเบอร์อ่ะเพียวอะไรมาบ้างวันนี้
ของผมมีสเตฟี่นะครับตัวที่มันทำให้ถึกอ่ะจากนั้นก็มีจัสตินโนโทล่านะครับและไม่รู้จะเอามาทำไมนะโนโทล่า
เอามาทำไม
แล้วก็ตัวซานินะครับ
โอเคข้างหน้าข้างหน้าคอยบ่นละไปรอเลยจังหวะนี้เดี๋ยวหาโอกาสเปิดนะหนูดูเปิดข้างหน้าไหมที่มันยิงได้สองทางเลยอะ
เออ ก็เปิดให้เนี่ยรอเนี่ยรออยู่เนี่ยมาดิมา
ได้ เดี๋ยวบอกให้เปิดโอเคเปิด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 
เปิดแล้ว
ไปหลังไอ้บอเตรียมฮิวเนาะเตรียมฮิวเตรียมฮิว
อ่ะ ยืนรอยืนรอเลย
ยืนวัดเลยยืนวัด
อืมอืม
ยืนวัดอุ้ยเลือดเลยฮะ
แม่คุณมายิงผมมายิงผม
ได้ไม่เป็นไรโอเคล่วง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 
เอ้า
ล่วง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 หมดยังหมดยังหมดยังโอเคหมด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 ฮิวก่อน
แม่คุณข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เอาหมดแล้ว
ฮิวไก่ก่อน
ฮะ
ขอบคุณนะ
แปลก
โอเคฮิวแล้วฮิวแล้วแล้วสัตว์เลี้ยงเราเอาอะไรมาสัตว์เลี้ยง
ๆสัตว์เลี้ยงเหรอ ไอ้นี่ครับแรคคูนนะไม่รู้เอามาทำไมมันไม่มีตัวฮิวอาจารย์เดี๋ยวเอาแรคคูนมา
โอเค ล่วงละมันไม่ค่อยช่วยแต่มันก็อันนั้นเร็วนะ cooldown skill เร็วใช่ไหมรู้สึกจะได้กดสเตฟี่ไวๆโอเคตอนนี้
ใช่ครับ แม่คุณก็ได้ยืนรับน้ำเมจได้ไง
ได้ตอนนี้คนน่าจะหมด peak แล้วนะไปไหนต่อดี
เนี่ยลงบีมาสกี้เลยเนี่ย
ได้ โอเคฮิวขอบใจมากไปเดี๋ยวไปซื้ออันนี้ก่อนซื้ออะไรวะที่ล่าสังหารอะตาล่าสังหารเรียกว่าอะไรวะ
ตาล่าครับตาล่าครับตาล่าเขาเรียกว่าตาล่านะประมาณนั้น ผมขับให้มาผมเอาซานี้มาเนี่ยเวลาอ่ะไม่ใช่ซานี้ดิตัวที่ขับรถไล่เลือดอ่ะ
ฐานนี้ช่วยขับรถตรงไหนวะ
ไม่ใช่ดิตัวนั้นจำชื่อไม่ได้อ่ะแต่ที่มันช่วยขับรถแล้วเพิ่มเลือดเพื่อนอ่ะ
มิชาเหรอไม่ใช่มิชาดิมิชามาทำไม
เออเอามาทำไมตัวห่าอะไรวะ เออโนโทล่ากว่าจะคิดได้
มาขึ้นมาเลยไม่ต้องพูดมากละมาแค่นั่งรถมันก็รู้สึกหิวแล้วนะใช่ไหมโนโทล่า
ครับ ไม่รู้ครับเอามาเฉยแม่คุณบอกให้เอามา
ใช่โนโทล่าหรือว่าโนล่า โนโทล่านูเทล่าหรือเปล่า
เออ
น่าจะใช่นะข้างหน้ามีเตรียมกด
ช็อกโกแลต
skill นะ cooldown เสร็จยัง
ได้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราพร้อมกดแล้วเนี่ย
ได้รอเลยพร้อมบวกพร้อมบวก ลงปุ๊บกดโอเค
เฮ้ยหลัง airdrop หลัง airdrop
1 2 3ลงมา
เฮ้ย นะมาใช้ SVD นะระวัง
ได้ เดี๋ยวกดโอเคดียิงดิยิงฮิวฮิวไปอยู่ฮิว
SVD
หลังไอวอลหลังไอวอล
อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ
โอ้ดูมัน <laughs> อันนี้ SVD ใช่ไหมเนี่ยไปฮิวฮิวฮิว
แม่งหมดแม็กอาจารย์
อยู่หลัง airdrop อยู่หลัง airdrop แล้วยิง โอเคโอเคโอเค
อ่ะ ยิงแล้ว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 
<laughs> โอ้เลือดยังเต็มอยู่เอาเก็บ
เฮ้ยเอ้า
ของอย่างนี้ไป
มันไม่ยิงอ่ะทำไมมันไม่ยิงอาจารย์
ก็มันยิงแล้วมันยิงหมดแม็กประมาณ2แม็กด้วยอ่ะ
แม่งเอ้ย
บอกแล้ว combo นี้ถึกจริง
อันนี้แปลว่าหมดใจสู้นะหมดใจสู้เลยเนี่ยดูทรงละ
มันหมดใจสู้แล้วคือมันยิงตั้งนานอ่ะมันน่าจะนึกว่าเรา bug นะโอเคเดี๋ยวขอปล้นปืนมันมาใช้แล้วกัน
มีมาสักกี่จาน
ไปขึ้นรถ ขึ้นมาเร็ว
อันนี้เมืองหลงอ่ะแป๊บนึงเอาของก่อน
มา mark เลยโอเคได้มา ขึ้นมาเดี๋ยวจะพาไปบวกเลยห้ามลัดนะโอเคไหมรอฮิวอย่างเดียว
โอเคนะครับคือมันก็ได้แค่ยิงยามาเกมเนี้ยทุกคนผมไม่ได้โชว์นะ คือแม็กโค้ดเอามายิงยานะ
ไม่ได้โชว์ตึงนะ ถ้าใครอยากดูโชว์ตึงก็อย่าลืมไปดูช่อง ppcg นะจะกลับมาทำไหม
กลับอยู่เนี่ยรอทำคอนเทนต์เนี่ย
กลับไปไหน
คอนเทนต์อะไรรู้ไหม
คอนเทนต์อะไร
กลับมาทำคลิปไงเฮ้ยเอาข้างหน้าก่อนยิงข้างหน้าก่อน
ได้
เปิดได้แล้ว
โอเคจัด
อ่ะยืนแล้วน้ำเมเลยเอออย่างนั้นเลย
เอาหัวโพหัวโพนะเจ๊เอาหมวยเอาหมวยเอายิงไม่ได้ โอเคล่วงเอาหมวย ข้างหลังมี
สวย
โอเคฝากฮิวด้วยโอ้โหดูเลือด
ยิงย้ายอยู่ยิงย้ายอยู่
เลือด200อ่ะ ในนี้เหมือนจะมีนะระวังด้วย
เลื่อนไม่ลดเลยเลื่อนไม่ลดเลย
โกง skill นี้ต้องมากับเพื่อนนะถ้ามาคนเดียวเนี่ยตายหาไปนานละ
ตายตั้งแต่พีคแล้วอ่ะ
โอเคล่วง
จานฮะข้างนอกมีอีกข้างนอก
ได้ข้างหลังข้างบนก็มีนะ
ฝั่ง
ตรงป่องอ่ะตรงป่องใช่ไหมวะ
ใช่ฝั่งนู้นก็มี
ระวังดาวเด้อระวังดาวเด้อ
นั่นน่ะมันยิงพี่น่ะ
สวนละสวนละโอเคล่วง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 
โอ้ย ฝั่งนู้นเต็มเลยจาน
รอก่อนดีบวกอยู่ โอเคล่วงล่วงล่วงฝั่งฮิวฝั่งฮิวฝั่งฮิว
เนี่ยเอายิงให้
โคตรถึกอะ combo นี้ยังถึกอะ
ยิงให้ปิ้วปิ้วปิ้วผมยิงน้ำเขียวนะ
ถ้าจีมีแอนดูด้วยเนี่ยคือโคตรโกงอะขอบคุณมากที่ยิงยาอย่ายิงคนก็พอยิงยาได้
เนี่ย
โอเคเข้าหัวละ
เออโคตรตึงอ่ะเออตึงได้ยังไง
แมตช์นี้มาแมตช์นี้มาแมตช์นี้มาเราอัดมาประมาณ10รอบแล้วนะทุกคน
อ่าฮะอันนี้มากี่คิวอ่ะ
ก่อนได้ใช้ถึก ตอนนี้ได้ประมาณ10แล้วอ่ะอุ้ย
โอ้ย
มีตรงป้อมตรงป้อมตรงป้อม
ไม่นะ
ฝากฮิวด้วยฝากฮิวด้วย โอเคล่วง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 
เฮ้ย
ระวังตายนะคนฮิวทำไมคนฮิวมันจะตายก่อนวะทำไมคนฮิวมันจะตายก่อนวะอ้าวคนฮิวตาย
ยิงให้ นั่นไงแม่งมันตรงไหนวะโอ้ยข้างบน
ข้างบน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  เก็บเสียงหรือเปล่าวะ
ทำไมเด็ก Free Fire ต้องหลอยตูดเนี่ย
เราเล่นแบบ ppcg ไงอุ้ย
นี่นะ
ระวังนะ รีบรีบรีบมาช่วยด่วนอุ้ยจะไม่ถึงแล้วเนี่ย
ยิงแล้วยิงแล้วอ่ะ
ได้ได้ได้ มันมามันเป็น เราว่าเราต้องไปใกล้ๆว่ะ
ทำไมมันไม่ยิงพี่มาวะผมจะตายก่อนตลอดเลย
ไกลๆมันโอเคล่วงล่วงโดนหัวได้ไงไม่รู้
ฮะ ยิงตรงไหนอะเมื่อกี้
มันโดดล่มมา
ยิงได
ฮิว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 ้เราต้องไปใกล้ๆว่ะไกลๆเล่นยากอ่ะอู้ด้านในนี้
ในบ้านในบ้าน
ไม่ใส่เสื้อด้วย ใส่ดิแต่ว่าผ้าขนหนู โอเคล่วงไปเจ๊เอาโดนใครยิงวะน่ะ
ไม่รู้
โอ้ทางนี้ทางนี้ทางนี้
น่ะ เมื่อกี้ยังมืออยู่เลยหันมาอีกทีแม่งดาวแล้ว
ไม่มีปืนสวนก็งี้แหละฮิวไปแล้วกัน
มีแต่ปืนฮิวอะทำอะไรได้อะ
ก็ฮิวก็วันนี้ไม้ฮิว
แล้วหน่วยโจมตีไม่ช่วยอะไรเลย
ก็รอก่อนดิเก็บของอยู่เนี่ย
<laughs>
เล่นคลองซวงแล้วกันรอบนี้จะวัดแบบใกล้ๆเลยจะได้รู้ว่ามันถึกจริงหรือไม่สรุปถึกไหมวะคน support เนี่ยล้มไม่รู้กี่รอบแล้ว
เดี๋ยวปืนยิงยาล่ามหัวแม่งเลย เอาถือคนเดียวไงไอ้คนแม่งบางเป็นไอ้นี่เลย
เนาะสำหรับใครที่จะทำก็หาเพื่อนที่เข้าใจเราแล้วกันไปขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนนะยิงไกลไม่น่าจะได้อะมันยิงแล้วมันก็ชุบกันน่ะ
วินูเนียมันเต็มเลยจานขึ้นไปดิ
ได้ เดี๋ยวขอตรงนี้ก่อนเหมือนมีคนเปิดฮิวใกล้ๆตรงนี้นี่ไงเจนี่ ไปเจลาก่อนลาก่อย โอเคล่วง
สวยนะ
ติดโซเนียด้วยนะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ได้ต้นไม้เปิด skill โอ้สวยสวยสวยดูดิโคตรถึกอะถึกแล้วตั้ง
ฝั่งนู้นก็มีนะ
ice wall ทำไมวะ
เลือดพี่มังไม่ลกเลยไม่ลกไม่ลก
มันไม่ลกมันไม่ลกยิงฮิวยิงฮิวยิงฮิวโอเคสวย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  ระวังนะโอ้ย
ไม่ต้องห่วงครับ
หมวก F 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 ก็บ้าแล้วอะโอเคถึกก่อนเปิดถึกก่อนโอ้โหดูมันยิงดูมันยิง
มันหนัวจังวะ
โอเคล่วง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 อย่าล่วงนะสายถึกสาย
ไว้
support
พยายามอยู่
โอเคอุ้ยมันยิงปืนระเบิดอะ โอเคขอบใจมากมีอีกมีอีกโอ้โหโคตรเยอะอะคนอย่างนัว
ไป ฝั่งนู้นเต็มเลยอีกตัวนึงนะเห็นมั้ยน่ะ
โอเคล่วง
สวยโอ้
โอ้ยรถ
มันขับรถมา
ไม่บอกกันบ้างวะ
ไอ้ยี่พี่มังไม่โดนรถชนได้ไงอ่ะ
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอล
เอ้ย
จะตาย
กูจะตายเหมือนกัน
มาช่วยดิ support support ไปไหน
เอากูนี่ กำลังวิ่งมาอยู่ไหนอ่ะ
มาดิยิงให้โดนเลยดิ support
เอ้ยอยู่นิ่งๆดิ
ยิงอยู่เอาแล้วมันค้างเน็ตโอเคเรียบร้อยมันล่วง
ผมก็ยิงโอ้โหแม่งเอ้ยยิงฮิวอยู่พี่มังวิ่งอยู่ไม่นิ่งเลยอ่ะ
เอาล่วง ก็คนมันต้องดิ้นน่ะดิ้นรนน่ะโอ้ยมันมามันมามันมา
ไปนู่นไปนี่
โอเคล่วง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 
สวย เกือบตาย
น่าจะมีคำหยาบเดี๋ยวนั้นทุกคนก็อย่าว่ากันเลยนะ
อารมณ์เล่นเกมนะทุกคนต้องเข้าใจกันนะ
ใครไม่เคยพูดบ้างให้ทีมเลยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเต็มหน้าเลยทำไมไม่ตาย
เฮ้ย
อุ้ยมันมาแป๊บนึง
ยิงแม่งมันยิงไม่หยุดเลย
ไปหมวกกังฟูลาก่อนมาเดี๋ยวชุบนี่ก่อน
สวย
<laughs> อันนี้ล่มกี่รอบแล้ววะภารกิจชุบเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย อันนี้มาทำไอ้ดูตื่นหรือเปล่าเนี่ยชุบจังเลย
เออ
น่าเอาไอ้ดูตื่นมานะถ้าเอามาทั้งคู่น่าจะโกงนะอันนี้เอามาแค่คนเดียวเอง
เออเราไม่ได้คิดไง
ก็มันไม่มีมันทำยากอะบอกให้ไปทำไม่ยอมทำไงโอ้ข้างล่างข้างล่างโคตรเจ็บอะไอ้ข้างบนนี้มันหลายรอบแล้วอะ
เออ
จี้หยิบปืนได้ไหม
ไม่เอาแล้วไม่เดี๋ยวให้แม่คุณได้เฉิด
<laughs> หมันไส้เหลือเกิน โอเค นะใครอยากดูก็รอดูช่อง PPC จุงแล้วกันนะ
แต่ผมจับแม่คุณไม่ได้ยิงนะ
เดี๋ยวกลับมาก๊อปคอนเทนต์ใช่ไหม เออ เอาหมวยเอาหมวยนี่คุ้นๆอยู่นะ ไปล่วงเอาหมวย
เออ
ไปล่วง
สวยจ้า ยิงอยู่ไม่อยู่
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บโอเคแล้วก็รหัสที่ผมให้ไปก็คือรหัสผมนะทุกคนให้ไปเล่น Free Fire
นะครับเดี๋ยวรอไปขายเนี่ยรอจบตอนนี้ก็เอาไปขายเลย
ใช่เหรอเอามีคนลงร่มมาอีก
เฮ้ย เออตัวหนึ่ง
โอเคตรงนี้ล่วงหนูข้างล่างข้างล่างเห็นไหม
ข้างล่าง
โอ้โหไม่ตายอ่ะน่าจะเอาโมโคมานะ
อะไรอ่ะ
โอเคล่วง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 ถ้าเอาโมโคมาคือช่วยเปิดจุดได้เลยอ่ะดูมีประโยชน์กว่าฮิวอีก
เออ
ฮิวเนี่ยแลดูไม่ช่วยเลย เอาข้างล่างมีอีก
ตรงไหนวะ
ไม่ตายสักทีไอ้วอลข้างหน้านี่ไงทิศประมาณ30อ่ะ
เจอละ
เดี๋ยวรอฮิวนะรอลงไปกด skill โอเคไหม
ได้ครับ
โอเคมาเจ กด skill กดเร็วกดเร็วกดเร็ว
กำลังมาอ่ะกดแล้วเอาไหนอ่ะ
เอาแล้วมันไปไหนอ่ะเมื่อกี้มันอยู่หลังไอ้วอลเนี่ย
สวย เปลืองไหมเนี่ย
ไม่เปลืองเราก็กดไว้ก่อนเก็บไว้ไหนเก็บไปใช้หรือไงมันตายแล้วหรือเปล่าวะ
เออเก็บไปใช้เนี่ยตอนข้างบนนะ3-4 ตัวนะไม่เห็นหรอ
ได้เนี่ยลอยแล้วเนี่ยโอ้โหโคตรเจ็บอะตอนนี้คือเจ็บจัดอะมันน่าจะพาแอนดูมานะ
สวย
ฝั่งนู้นมีอีกฝั่งนู้นมีอีกเห็นไหมข้างหลังตรงนี้มีอะไรบ้าง
จริงแอนดูพาถึก
โอเคมีของยูไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไปมีอีกมีอีกมีอีกตอนนี้ได้มา22คิวแล้วนะทุกคนลืมคุยกับคนดูเลยคุยกันเพลิน
เออเอา 22แล้วเหรอ
นะ 22แล้ว
แต่ตรงเมื่อกี้โคตรนัวเลยอ่ะนัวเนียจัดอะ
เออนึกว่ายิงได้30แล้วเมื่อกี้อะ
เอ้ยข้างหน้าข้างหน้า
ไอวอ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 ตึงด้วยตึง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 
อันนี้ไอวอลตึงนะ อันนี้ตรงมีหูมีตามีอันนี้เล่นเป็นนะ
มาลงลงลง กูคูดาวยังไม่เสร็จเลยอะไอ skill อะช่างมัน จัดการก่อนเลยขวางโลก
เอาก่อนหิวคิ้วก่อนดิ
โอเคตายมันตายละไม่ปล่อยเขาไปชุบเพื่อนหน่อยเหรอคิวเราจะไม่ถึง30นะอ้าวตายอีกแล้วหนึ่ง
เออสวย ไม่ได้ครับ
โอเคเหลือ5 คนละ
รอ ตีสุดท้ายเนี่ยตีนั่นแหละยิงให้มันตายก่อนนะแล้วค่อยปล่อยมันชุบ
โอเคไป ได้เลย
จานเดี๋ยวมันไม่มีตู้นะข้างในวงอ่ะ
มันมีอยู่อ่ะถ้ามันกล้าไปอ่ะตรงบีมาแต่ถ้าวงบีมันก็น่าจะไม่ไปแล้วนะ
เออหาตัวก่อนตอนนี้เอาง่ายๆเดี๋ยวไม่ได้ยิง
ได้ นี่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  SVD SVD มาวัดได้เพื่อนเตรียมเตรียมเตรียมโอเค
เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้ เปิดให้แล้ว
อ้าวโคตรถึกอ้าวมันไม่สวนเลยอุตส่าห์เปิด โอเคสวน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 นี่ไงเอาไป
เออมาแล้ว ยิงย้ายอยู่ยิงย้ายอยู่
หนึ่งดอกเอาสวน โอ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตาย
เอาเลยจานนะเดี๋ยวยิงย้าย
มา ได้ ของสวงด้วยปืนในตำนาน
ไป
โอเคล่วงหนึ่ง ล่วงละล่วงละซ้ำก่อน
สวย เอาอย่าเอานี่เอาเหรียญให้มันเอาเหรียญให้มัน มันจะกล้าวิ่งไปปะ
ได้ มันจะชุบยังไงอ่ะ คือมันต้องแบบมีที่กระโดด2อันน่ะไปแล้วก็กลับอ่ะน่าจะชุบได้นะถ้ามันเล่นเป็นนะ
เออลองทิ้งให้มันก่อน ย่อดิย่อ
หมาเพื่อนย่อโอ้มันยิงเราเลยนะ
เออยิงไม่หยุดเลย
ย่อกันเพื่อน ชุดมันคุ้นๆอยู่นะมันเห็นที่อะไรมาก่อน
เดี๋ยวยิงย้าย
<laughs> นะโอเคทิ้งเหรียญก่อน
<laughs> เหรียญ
ทิ้งเหรียญเอาแล้วจะเก็บเหรียญมันไปทำไมเอามา
ให้มันรู้ ว่าเราทิ้งเหรียญ แป๊บนึงดิจะตาย
มันจะไปชุบเพื่อนได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย
ทิ้งให้แล้ว
โอเคมาเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาเป็นเพื่อนกันเถอะ
อ่ะ มาเอาดิ
เนี่ยทิ้งแล้วเนี่ยมามันไม่ยิงเราแล้วมันไม่ยิงเราแล้ว
วิ่งมา
เนี่ยเพื่อนเอาเหรียญไปเอาเหรียญไป
มาต้องเอาตู้มาถึงชุบได้หรือตู้ชุบไม่ได้วะไอ้บัตรซื้ออะ
ร้านบัตรร้านค้าชุบได้นะรู้สึกถ้าเขามานะแต่ตรงนี้น่าจะไม่เอามานะน่าจะเอาเกาะเวล2มา
อะไรอ่ะมันทำอะไรอ่ะเอามันทิ้งของทิ้งไหมอ่ะ
มันทิ้งของดิ ไม่สู้เลยใช่ไหมอันนี้คือเขาน่าจะกลัวคอมโบถึงเราหรือเปล่า
มาเอาเหรียญนี่ เออน่าใช่นะ
เออใช่แน่นอนนะเดี๋ยว
ดูทรงน่าจะมือสั่นอยู่หน้าจอตอนนั้น
ลอยเอาปืนจิ้วปืนจิ้วปืนจิ้ว
อธิจารยิงเลยยิงชุดเดียวก็ตายห่าแล้ว
ได้เดี๋ยวเล็งหัวก่อน ยิงแล้ว <laughs> ยิงแล้ว
ปักธง
ชนะละนะสำหรับคอมโบถึกวันนี้ก็อาจจะคิวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่26ก็เยอะนะแต่ยิงแรงไก่ไง
เออดูดิ
โอเคแล้วก็
แต่ไม่ต้องห่วงนะผมเอาแรงแดงมานะรหัสในแรงแดงนะ
ใครอยากดูคนยิงแรงๆก็ไปดูช่อง ppcg ด้วยโอเคไหม